3 4 ไปถึงไหนเนี่ย
เอ็ง เอ็งเปิดเลย
นะครับวันนี้สวัสดีกับคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมนั่นแหละไซเกมเมอร์แล้วก็
อยู่กับผมมิสเตอร์ไลโนคุมละคุงนะครับผม
นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ก็ด้วยกันนะครับ
วันนี้เราก็จะเปิด map PVP
PVP กันนะครับดูซิว่าใครจะกอก
เฮ้ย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 แป๊บนึง
พี่ฟู
ขอเพิ่มเปิดเป็นฟูก็ได้
เออเพชรฟูนะ multiplayer จริงนะโอ้เล่นยาเล่นยาเอ้าปาอัดตัวเองเฉยหือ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 
ชิบหายแล้วกูไปแล้ว
บอกว่าพี่ฟูไงพี่ฟูกูจะตายแล้ว
อย่าตบกูขอร้อง
นี่โอ้จะตายจะตาย
เอื้อ
อ่ะตายเย้
คุณต้นแบบก็ชนะไปแล้ว
บอกแล้วให้กระโดดตีทิ้งของไว้ตรงนั้นด้วย
แต่ว่าไอ้ต้นแบบแม่งชนะไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
อ้าวไม่นี่เฮ้ยบอกให้ปรับเป็นหมดพี่ฟู
เออลืมเปิดพี่ฟูแม่งเปิด normal เฉย
วอด
เดอะฟ้าขอลูกธนูเออดาบเออ
โอเค อ้าวธนูเอ้าเด้งเอ้ยไม่ใช่หมวกเด้งโอเคหมวกเขาทิ้งให้อยู่ไปละโอเควันนี้
โอเคมารอบสองเลย
วันนี้ผมจะถ่ายนานหน่อยนะครับ
เดี๋ยว โอเคมา
อย่าใช้ธนูอย่าใช้กูบอกแล้วเออ
เฮ้ยตบไม่โดนว่ะ
สูตรพี่รัชนนท์สูตรพี่รัชนนท์ก็คือวิ่งแล้วก็กระวิ่งแล้วก็ตีวิ่ง
มาดิ
วิ่งกระโดดแล้วก็ตี
ตีนี่
นี่แหละเอื้อจะจะจะเอื้อโอ้ย
ชิปเอามือตบ
ความรัก
ความเมตตา
ไม่ใช่ละ
ดาบต่อดาบเลย
เลือดธนูเว้ยมาเอื้อ
มันโคตรโกงเลยได้แบบเนี้ยแม่งทีมเราสู้แม่งมักจะได้ไอ้นี่เสมอเลย
มันจะได้อร่อยหือหือหือ
อย่าพูดมากเลยอย่าลาลาอย่าลาในก่อน
สูตรพี่รัชนนท์สูตรพี่รัชนนท์กระโดดแล้วตีกระโดดแล้วตีมันจะได้แรงโน้มถ่วงน้อย
อะไรแต่เขาตีเองไม่โดนอ่ะมันฟาวเกินไป
ก็บอกให้กระโดดให้กระโดดตีแล้วมันจะตีโดนไงอยากตีโดนที่ไหนหรือย่อยไงเห็นไหมเลือดมันจะลดน้อยใช่ไหมวะ
แรงก็ตี damage กูเขาน้อยด้วย
อืออันนี้กูว่าแล้วสูตรพี่รัชนนท์ไม่ได้ผลใช้สูตรพี่เต้ไหมกระโดดตีแล้วตีไม่โดนไอ้กูจะตาย
เอ็งตีไม่
ดาบเพชรนี่กูเล่นธนูเล่นธนูไปละโอ้ยกูจะตายอ้า
มึงจะบอกกูทำไม
กูจะตายเลือดเลือดเพิ่มตายดื้อดื้อดื้อโอ้ยฮะ
ความเมตตาศรัทธา
โอ้น่าสร้างนะเนี่ยแบบน่าสร้างด้วยตัวเอง ก็ว่าอยู่ทำไมเดินช้า เขากำลังจะกดวิ่งใช่ไหม แต่เขาเผลอไปกดย่อเฉย เขาเรียกว่าคนโง่
มาตาสุดท้ายใครชนะก็ชนะไปเลยเด้อ
โอ้ทำไมกอทองวะ
นี่เองมาเอาเลยเขาทิ้งก่อให้
โอ้มีธนูกับดาบเพชรเขาไม่เอาละ
เขาทิ้งของไว้ให้
นอกจากลูกธนู นี่ฮะ
แฮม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 แม่งเพิ่งอัดมาแค่3 นาทีแม่งก็มีจังหวะจบกันละแม่งสู้กับไปกับตันเป็นชั่วโมงเลย
เอาไม่มีคนเลยเว้ยไอชิบหาย
เร็วๆ
เอาหนาเขาเร็ว แป๊บ อยู่ทางไหนนะสีแดงคุณแม่แดง เหมือนนี่เขาจะเอายามาเยอะๆแต่ไม่เอาหรอก เขาเมื่อกี้ โอ้โหของ โอ้ ว่าอยู่ทำไมไม่เห็น อ๋ออย่าเพิ่งตีไปเก็บของก่อนมันเปล่า
ไม่เอา โยนดาบทิ้งเพื่อ
เอาเฉยเลย
ไปเก็บของเร็ว
นี่แน่
อ้าว
เป็นไงเป็นไง
หาเรื่อง ขี้โกงเว้ยเราต้องลดดาบเองลดไป2 อัน แค่นี้ก่อน
อะไรอะไรอะไร
ขอให้สั้น 20 วิเลยว่ะ เอาเลยใช่ไหม
โอ้เออ
มาไม่ใส่เกราะด้วยใช่ไหม
มา ไอ้ชิบหายกูลืมเดี๋ยว ยุติธรรมหน่อย
ยุติธรรมแต่เลือดกูยังไม่เต็มเลย อ่ะกูลืมให้เสื้อมึงชิบหาย ฮะ
เอาเสื้อ
โยนให้ไปแล้ว
ไหนวะ
เออทำไมมันกดไม่โดนวะ
เอ้ย
โอเค
เอามันแหลกเฉยเลย
เฮ้ย
โอ้เสื้อจะพัง วันดึกปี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 อ่ะ ชื่อบังเอาอยู่ไหนเอาหายโอ้อยู่หลังนี่เองว้าว ไปแล้ว
มึงอย่าใช้สูตรกูดิล่อไปที่โล่งๆแล้วก็ยิงธนูอัด
ไม่ใช่เฮ้ยตรงนี้มันตรงอะไรอ๋อ ไม่ช่วยกูด้วยยุงกัดยุงกัดแขน หันมา เล็งแล้วก็เหนียวไกลเอากดธนูไม่โดนไอ้
มาเรามา PVP กันเอ้ยย่อทำไมวะ
นี่เลย นี่เอาตีไม่โดน ไปแล้วตีนิ้วจะตายจะตาย
เย้ผมชนะนะ
โอ้
คนที่แพ้ต้องไปคอมเมนต์บอกว่าคุณเป็น channel ที่เก่งมากในวันนี้
มันไม่ใช่ราชนนท์ไอ้บ้า
ใครแพ้นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าพึ่ง
เรามาปิดคลิปด้วยกัน
รอบ ให้มันชนะใครได้5ก่อนคนนั้นชนะ
ไม่พอแล้วเดี๋ยวมันนานเกิน
ปิดคลิปก็ปิดคลิป
อยู่ไหนวันนี้ อยู่น้ำเงินหรือแดง
น้ำเงิน
โอเค ขอตัดแป๊บนึงฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะบ๊ายบายสวัสดีครับ